เป็นการชิงที่สามถ้วยกอ
ครับ
ระหว่างเจ้าแม่คำไหล น้ำเงิน
ครับผม
พบกับธิดาหอมไกลหนึ่งแดง
เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยครับเราไปชมกันต่อนะครับในเที่ยวนี้นะครับเป็น ชิงที่สามก่อนเจ้าแม่คำไหลน้ำเงินพบกับธิดาหอมไกล เจ้าแม่คำไหลนะครับจากบ้านดำแท่งครับนะครับน้องแวง
ขออนุญาตครับ รถทะเบียนบใบไม้ทอทงหกเก้าห้าหนึ่งยะโสธรเคลื่อนรถด่วนนะครับเพราะว่า ทางเรือที่แข่งขันจบแล้วครับออกไม่ได้
เอาครับออกมาแล้ว
มาแล้วจ้าเอาแล้วเว้ยเที่ยวนี้ครับชิงที่สามถ้วยกอระหว่างเจ้าแม่คำไหลครับเรือดีเรือจากบ้านหนามแข้งกันทรมครับใส่กันที่หอมไกลเจ้าภาพเจ้าการครับจากบ้านเจียตำบลทามอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษใส่กันขึ้นมาแล้วเว้ยต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างหนีเอาแล้วครับดูจากสายตาผู้จัดการหนึ่งร้อยเมตรผ่านไปเองจะได้เจ้าแม่คำไหลใส่กับธิดาหอมไกลต่างหนีขึ้นมาแล้วเว้ยเอา ต่างฝ่ายต่างอาต่างฟังตำรวจเลยต่างเสียต่างสีต่างฝ่ายต่างกระดิ่งกันแล้วเอาไว้ธิดาหอมไกลอยู่หัวเราน้ำแดงมันไปยอมเราจะไม่ทำไหนว่ายังไงจะไม่ทำไหนหัวเรื่องเปลี่ยนนิดๆหายแล้วเอาไม่อยู่สักเล็กน้อยว่าแล้วตั้งหลักตั้งลำตั้งหลักตั้งลำเข้ารู้ได้แล้วตั้งหลักว่าเข้ารู้ได้แล้วเดี๋ยวมันตะคุบตะคุบถูกมันมาได้ไหมในเมื่อในเมื่อธิดาหอมไกลธิดาหอมไกลหนึ่งบอกว่าเปิดท้ายหงายมือหนีเอาไว้
เอาละเว้ยธิดาหอมไกลยืนเปิดผายหงายมือจะหนีตลอดรอดพร้อมเลยเจ้าแม่คำไหลจากนั้นเป็นไงใจเย็นอยู่เอาแล้วก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างปีต่างกันยี่สิบมาหัวอ่านวางในเต็มที่นายท้ายแล้วเว้ยนายท้ายเริ่มเคาะใครจะมาไงหัวเนี่ยไม่พร้อมกันนี้ธิดาหอมไกลหนึ่งธิดาหอมไกลหนึ่งขยับจะมาออกมาก่อนน้อยจะหนีตลอดรอดฝั่งหรือไม่
อย่างนี้เรารอดฝั่งหรือไม่ครับธิดาหอมไกลหนึ่งยังดูดีหัวเหลี่ยมขึ้นมานิดเหลี่ยมขึ้นมาหน่อยเจ้าแม่คำไหลก็ไม่ได้จะยอมมันพอมันแพ้แล้วเว้ยเล่นกับคุณเลยเว้ยหัวภายในพลังงานเถื่อนหนีขึ้นมาแล้วเว้ยคำไหลหนีขึ้นมาแล้วหัวหัวท้ายเดือดท้ายแล้วเว้ยคำไหลก็ดูดีเจ้าหอมไกลหนึ่งก็ดูดีเอาเลยจับกันจับดีจับกันตีตามกันตามสาวเลยจ้า
หอมไกลหอมไกลจะแทงมาหอมไกลจะแทงเรื่องว่าหอมไกลจะแทงคำไหลหนีหอมไหลหอมไกลคำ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 ไหลหอมไกล
คำไหล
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 แล้วแล้วกับพรวดเข้าเส้นชัยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ สูสีอีกแล้วเว้ย หนักใจกรรมการแล้วครับแบบนี้รออีกประมาณสองชั่วโมงประกาศผลเที่ยวชิงที่สามประเภทกอ เรือที่ชนะได้แก่เรือ เจ้าแม่คำไหล โอ้ยโอ้ย นิดเดียวครับแม่ ดอกไม้เดียวครับเจ้าแม่คำไหลเฉือนชนะเจ้าภาพไปได้ โอ้โห ครับที่ผ่านหน้าเป็นผู้บรรยายก็จะเป็นเจ้าแม่คำไหล สุดยอดมันครับ ครับเป็นอันดับที่สามเป็นของเจ้าแม่คำไหลครับส่วน เที่ยวเดียวครับส่วนเที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวกับ